เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณต่อและเพื่อนๆเป็นเรื่องของความเชื่อที่พวกเราก็คงเคยได้ยินมานานว่าถ้าเราก้มมองลอดหว่างขาตัวเองจะสามารถเห็นผีหรือวิญญาณที่อยู่อีกภพภูมิแถวนั้นได้ คุณต่อเล่าว่า ช่วงนั้นผมเรียนมหาวิทยาลัยปีสองคณะนิเทศศิลป์ครับและก็เป็นเทอมที่มีการเรียนถ่ายภาพสมัยนั้นยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่ซึ่งก็จะมีโปรเจกต์ที่จะต้องไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆและพอถึงโปรเจกต์สุดท้ายซึ่งเป็นโปรเจกต์กลุ่มละสามคนที่สามารถจะคิดคอนเซปต์ได้เองตามใจชอบกลุ่มผมก็คิดไอเดียแปลกๆคือเลือกที่จะตระเวนถ่ายภาพสถานที่เร้นลับที่ขึ้นชื่อเรื่องเฮียนๆทั้งหลายครับ พวกผมก็ตระเวนออกรถไปถ่ายหลายๆที่เช่นสุสานโสเภณีบ้านร้างแถวลาดพร้าวและย่านเมืองทองและตึกร้างผีสิงทั้งหลายในเมือง โดยคอนเซปต์ภาพที่พวกผมถ่ายจะเป็นการก้มถ่ายภาพลาดหว่างขาทุกภาพภาพจะออกมาแปลกแหวกแนวและดูเป็นการท้าทายความเชื่อ ในแต่ละที่ที่พวกเราไปเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรและก็มีการจุดธูปขอขมาทุกครั้ง หลังจากพวกผมตระเวนถ่ายรูปมาได้พอสมควร ก็มาถึงเวลาที่จะต้องเข้าห้องมืดเพื่อล้างรูปรูปออกมาสวยและได้อย่างที่ต้องการ แต่ผมก็มาสะดุดกับรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปที่ถ่ายในตึกร้างผีสิงแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่ามีคนผูกคอตายอยู่ที่ชั้นสี่ซึ่งในรูปก็ปรากฏเป็นเงาลางๆเหมือนเป็นช่วงหน้าผากกับตาของคนที่ด้านล่างของรูปซึ่งรูปนี้ออกเพื่อผมเป็นคนถ่ายและพวกผมทุกคนมั่นใจว่าระหว่างที่ถ่ายก็ไม่มีใครโผล่หน้าเข้าไปแน่นอน หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ก็เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นออกประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตขณะขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครราชสีมาและทางหน่วยกู้ภัยแจ้งว่าในมือผู้ตายได้ถือรูปถ่ายใบนั้นอยู่ ตอนนั้นผมและเพื่อนอีกคนขนลุกไปหมดเพราะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความเฮี้ยนของสิ่งนั้นหรือเปล่าและจนตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย